ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire ของเรานะครับผมเราก็จะ เข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผมในเกมของ Free Fire เรานะครับผมนะครับ ก็ สำหรับกิจกรรมแรกเลยนะครับผมที่ผมจะเข้ามาพูดนะครับผมในคลิปนี้นะครับก็คือกิจกรรมนี้ครับผม กิจกรรมเทศกาล ice wall นั่นเองนะครับผมมานะครับก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือว่าให้เราเข้ามาเลือก ice wall นะครับผมที่เราต้องการยิงนะครับหรือว่า ice wall ที่เราอยากได้นั่นเองนะครับให้เราเลือก ice wall เข้ามาเนาะ ในส่วนนี้นะครับแบบที่เขาบอกไปเลยนะครับว่า คุณจะทำอย่างไรนะผมเมื่อพบว่ามีสิ่งกีดขวาง เส้นทางของคุณอยู่ข้างหน้านะครับผมจะหันหลังกลับหรือว่าจะก้าวข้ามผ่านมาไปด้วยนะครับ พร้อมจะวัดใจไปกับพวกเราชาว Free Fire ในเทศกาล ice wall คันนี้แล้วหรือยังนะครับผมซึ่ง สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมก็จะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคือวันที่ 31 พฤษภาคมเลยเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมคือคุณสามารถเลือกกำแพงนะครับผมที่อยากจะยิงได้นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เรานะครับ ยิงกำแพงแตกนะครับผมคุณก็จะได้รับ ice wall นั้นไปเลยนะครับผมสมมุติว่าคุณเลือก ice wall ไฟใช่ไหมครับแล้วคุณยิง ice wall ไฟแตกได้เรียบร้อยนะครับผมคุณก็สามารถได้รับ ice wall ไฟไปได้เลยนะครับหรือว่าคุณเลือก ice wall กอจิตนะครับเมื่อคุณยิง ice wall กอจิตแตกได้นะครับผมคุณก็รับไปเลยนะครับผมในส่วนของ ice wall กอจิตนั่นเองนะครับผม โดยกำแพงแต่ละแบบนะครับจะมีความคงค้างที่ไม่เข้ากันนั่นเองนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่คุณยิงกำแพงนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำ damage ได้มากหรือน้อยนะครับผมคุณจะได้รับ item นะครับพิเศษจำนวน1ชิ้นนะครับ จาก list item ด้านล่างซ้ายมือเนาะโดยคุณจะมีโอกาสได้รับ ice wall พิเศษที่ไม่เคยวางขายที่ไหนมาก่อนด้วยนะครับมานะครับ ice wall นั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า ice wall พิเศษที่เขาหมายถึงคือ ice wall อะไรนะครับ แล้วก็ คุณสามารถสับเปลี่ยนกำแพงที่ต้องการยิงได้ตลอดนะครับโดยที่ damage ที่คุณทำไว้นะครับจะไม่หายไปนะครับคือคุณสามารถเปลี่ยน ice wall ได้สมมติว่าตอนแรกคุณยิง ice wall กอจิตไปแล้วนะครับคุณเปลี่ยนใจดีกว่าไม่เอา ice wall กอจิตดีกว่าครับเปลี่ยนไป ice wall นี้ดีกว่านะครับสมมุตินะคุณเปลี่ยนไป ice wall นี้นะครับผมคุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะซึ่งในการยิง1นัดนะครับผมจะเสีย25 diamond ในการยิง1นัดนะครับผมแล้วก็ ยิง10นัดนะครับผมจะเสีย200 diamond ในการยิง10นัดนั่นเองนะครับซึ่ง ice wall นะครับผมก็มีแบบเกือบหมดแล้วเนาะ ice wall ก็เจ็บผมมีแล้วนะครับ ice wall ไฟนี่ผมก็มีแล้วนะครับแต่ ice wall นี้นะครับผมยังไม่มีเนาะสอง ice wall นี้ผมยังไม่มีนะครับผมมี ice wall ไฟแล้วก็ ice wall ก็จิตแล้วก็ ice wall สีดำนั่นเองนะครับที่ผมมีนะในส่วนนี้นะครับผมมานะครับสมมติว่าผมอยากยิง ice wall นี้นะครับผมแล้วก็กดยิงไปเลยนะครับหนึ่งนัดนะครับจะเสีย25 diamond ในการยิงหนึ่งนัดนะครับกดยิงเลยครับผมปุ๊บนี่นะครับเรา damage ไปแค่4นะครับผมแล้วก็ได้รับมาเป็นนะครับกล่องสุ่มนะครับ Carnival นะ MP40 นั่นเองนะครับผมมานะครับ นี่คือของรางวัลนะครับผมที่เราได้รับจากการยิงปืนนะครับผมภายในนี้นะครับผมก็ จะประกอบไปด้วยของเหล่านี้เลยนะครับมีกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับเป็น skin AK นะครับผม skin MP40 นะครับ skin M60 นะครับ skin MP4 นะครับผมแล้วก็ skin MP4 แล้วก็ SCAR นั่นเองนะครับก็มีพวกกดสับพละเครื่องกดจับนะครับกอนไฟนะครับผมเรียก airdrop แล้วก็แผนที่สมบัตินั่นเองนะครับนี่คือของรางวัลนะครับผมที่ คุณจะได้รับนะครับผมจากการยิงปืนนั่นเองนะครับและคุณจะมีโอกาสได้รับ skin ice wall นะผมนี่ซึ่งเป็น skin พิเศษเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามากดยิงให้ดูกันสักเท่าไหร่ดี สัก200ดีไหมเผื่อเราจะได้มานะวันนี้เรา damage ไปแค่4นะครับผมซึ่งเราจะก็ damage คือ100นะครับผมเราคือจะมีโอกาสได้รับนะครับผม skin ice wall ที่ เราเลือกยิงนั่นเองนะครับผมมานะครับนี่คือของรางวัลทั้งหมดนะให้ดูเลยนะครับว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับผมนี่เรา damage ไปเรียบร้อยนะครับก็ได้รับกล่อง Carnival มานะ ในส่วนนี้นะครับผมมานะครับซึ่ง damage นะครับผมมันจะเริ่มก้อนที่ประมาณเท่าไหร่นะ4หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่า damage มันเริ่มก้อนที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมในส่วนนี้นะครับผมก็รอลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้แล้วกันนะครับเทศกาล ice wall เนาะแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยแล้วกันนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ น่าสนใจมากๆนะคือเป็นกิจกรรมของสายฟรีเลยนะครับผมคือกิจกรรมนี้ครับผมเดี๋ยวพาไปดูครับ กิจกรรมนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมกิจกรรมมันถึงสุดนั่นเองนะครับ5วันนะครับมันถึงสุดนั่นเองนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือว่า ให้เรานะครับผมลงเล่นเกมนะครับให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับผมเพื่อรับกล่องสุ่ม skin ปืนไปแบบฟรีๆเลยนะครับเล่นครบ30นาทีแล้วไปเลยนะครับ1ก่อนนะครับผมเล่นครบ60นาทีนะครับรับไปเลยนะครับ2ก่อนเนาะเล่นครบ120นาทีนะครับรับไปเลย3ก่อนแล้วก็เล่นครบ180นาทีนะครับรับไปเลยนะครับ4ก่อนนั่นเองนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมของสายฟรีซึ่งในแต่ละวันนะครับผมก็จะมี skin ปืนสุ่ม แตกต่างกันออกไปนะครับผมนะครับถ้าเราเล่นครบ 180 นาทีใน 1 วันนะครับผมเราก็สามารถรับกล่องสุ่ม skin ปืนในวันนั้นๆไปได้เลยนะครับผมในกิจกรรมนี้นะครับวันละ 10 กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมคือว่าสุดยอดมากๆเลยแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับผมในส่วนนี้อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมเล่นไปแล้ว111 นาทีนะครับผมจะไข่9 นาทีนะครับผมที่จะได้รับกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ yellow นี่นะครับผมกล่องสุ่ม skin ปืน SCAR นี้นั่นเองนะครับนะครับอีก 3 ก่อนนะถ้าผมเล่นครบ 180 นาทีก็รับได้อีก 4 ก่อนนะครับรวมทั้งหมดว่าวันนี้ผมจะสามารถรับได้ทั้งหมด 10 ก่อนนั่นเองนะครับผมจากก่อนนี้ที่เรารับได้แค่ 3 ก่อนนะครับผมเพราะเราเล่นไปแค่ประมาณ 111 นาทีเนาะในส่วนนี้นะครับผมเราจะก็เล่นเพิ่มนั่นเองซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีระยะเวลากิจกรรม 5 วันนะครับผมซึ่งกิจกรรมก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันคือสุดนะครับจะมี 5 วันนะก็กลับวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนี้นะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสองกิจกรรมในคลิปนี้นะครับคือกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมไอวอลเนาะแล้วก็กิจกรรมที่สองนะครับคือกิจกรรมของมาถึงสุดนั่นเองนะครับฝากไว้สองกิจกรรมเนาะในการ ทำคลิปในวันนี้นะครับผม นะครับผมก็ไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปา TWS นะครับผมก็จะขออนุญาตลาเพื่อนๆแต่ละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อนๆสวัสดีครับ